ไม่ใช่แฟนที่ไหนเขาจูบกันนะพี่
ใช่ <laughs> แต่ว่าจะ
ตะวันตอนนี้ยังไม่ถือเป็นแฟนเหรอ
ข้ามไป ใช่ยังไม่ได้ขอเป็นทางการ
นี่จูบมาขนาดนี้แล้วนะ
แต่เราก็ชอบเขาไง เราก็อดไม่ไหว
ทำไมเธอไม่รีบขอพี่ตะวัน
<laughs> ก็ต้อง มากกว่าเพื่อนมันยังไม่ถึงแฟน
มันต้องรอเวลาหนึ่งใช่ไหมมันต้องมากกว่าเพื่อนไปแป๊บหนึ่ง
รอ moment รอ moment ดี
พี่จะบอกว่าถ้าคนเราไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นเดี๋ยวจะแสดงไม่ได้ขนาดนี้
ๆ
จริงรู้สึกกันไหม
ฮะ <laughs> รู้สึกในฐานะตัวละคร
ใช่รู้สึกในฐานะตอนเขารู้สึกจริง
ใช่
ปากแข็งนะเรา
ๆหนูก็ดีใจที่มันเหมือนจริง
สาบานไม่ได้คิด
หนูก็ดีใจที่มันเหมือนจริงอาจจะ
สาบานมาว่าไม่ได้คิดเลยมันคือการแสดงเท่านั้น
แต่มันก็แต่ปี ระดับสายตานี่มันเท่าไหร่เหรอคะ เท่านี้ เท่านี้ เรานี้ เห็นหนูอยู่ในสายตาบ้างหรือยังคะ
ชัดเลยค่ะ ชอบแกล้งพี่
เนี่ย
เฮ้ยอ้าว อันนี้อารมณ์ชัตเตอร์ว่ะ
เห็นไหมออมจะมาจะตายหนิง
โดนเบา
ฮะ และตอนเรื่องนี้คือ
ฟิน
เพียงเธอ Only You
ค่ะ
รอบนี้ไม่ต้องเกรงอกเกรงใจกันแล้ว
อืม
จูบเป็นจูบ ตบเป็นตบ ใช่ไหม
ๆใช่ค่ะ
เป็นยังไง
ตบเป็นตบ
จูบเป็นจูบก่อนสิ
ตบเป็นตบ
ข้ามเลยไม่ได้เหรอ ก็อย่างที่
เรามีตีกันป้าในเรื่องเนี้ยเราตีกันบ้างมั้ง
ยังไม่มีนะคะ
แบบ นี่แน่อย่างเงี้ยมีปะ
ยังไม่มีค่ะ
มีปะ
นี่ก็จะมีจูบ
มีสู้กันไหม
อืม
ที่ยังน่ารักน่ารักตอนนี้ยังน่ารักอยู่ค่ะเพราะว่า เพิ่งจะเคลียร์กัน
อือหือ
เมื่อ EP ที่แล้ว
อืม
ใช่เป็นจูบแรกก็เลยมีความ
หลังจากที่หายไป อืม
นี่
puppy love
อือหือ
มันเหมือนกลับมาใหม่หลังจากที่ร้องไห้น้ำตาเป็นสายเลือดเลย
อืม
ใช่
หายไป8 ปี
หายไป8 ปี
คือเกินไปไหมร้องขนาดนั้น
โอ้ยไม่เกิน
มันภายในมันขนาดนั้นเหรอ
ก็มันเศร้าอ่ะ
มันเศร้ายังไงเล่าให้ฟังซิ
เศร้า อ่ะ ก็เหมือนอยู่ดีๆเขาก็แบบเพิกเฉยเราคนที่เราแบบสนใจมากๆแล้วก็เราแบบชอบมากๆแบบเพิกเฉยเราเราต้องเสียใจเป็นธรรมดา
อยู่ดีเขาก็หายตัวไป
หายตัวไปแล้วก็แบบเพิกเฉยด้วยนะแบบทำตัวก็แบบ
ห่างเหินห่างเหิ
ห่าง ห่างเห
นเอิอ
น จะไม่ให้เสียใจได้ยังไง
แล้วก็เริ่มพึบพอกลับมาบรรยากาศนี้ก็เกิด แล้วจากนี้ไปไงต่อ
จากนี้หรอ
ฮะอย่างนี้ไปไงต่อ
จะมีการเข้าใจผิดอีกปะเนี่ย
ไม่นอกจากเข้าใจผิดแล้วจะไปทำอะไรกันก่อนไหม
อะไรที่เขาบอกว่าพี่อยากทำให้มันถูกต้องใช่ไหม
อืม
ในตัว
ก็ต้อง ขอเป็นแฟนก่อนตอนนี้ยังไม่ได้เป็นแฟนนะแค่เคลียร์ใจกัน
อืม
โอ้ไม่ใช่
อืม
ใช่
แฟนที่ไหนเขาจูบกันนะพี่
<laughs> ข้ามขั้นตอนนิดหน่อย
ข้ามขั้นตอนเหรอพี่ตะวัน
ใช่พี่ตะวัน
ตะวันตอนนี้ยังไม่ถือเป็นแฟนเหรอ
ข้ามไปนิดนึง ใช่ยังไม่ได้ขอเป็นทางการ
นี่จูบมาขนาดนี้แล้วนะ
แต่เราก็ชอบเขาไง แล้วเราก็อดไม่ไหว <laughs> ก็จริง
โทษเถอะ ใช้คำว่าอดไม่ไหวเลยเหรอ
เราก็คือ <laughs> คือเราก็ชอบเขามาหลายปีเหมือนกัน ใช่
อืม เพราะฉะนั้นอดไม่ไหวเลยเหรอ
ก็แบบ
ไม่อดไม่ไหวมันเป็นไง มีอยู่ใกล้ๆซิ
เหมือน
อาหารไปทางโน้นได้กระหนุงหนิงกันอดไม่ไหวมันเป็นไง
<laughs> เอ็นดูน้อง น้องเขินแล้ว เปล่าหมายถึงว่าคือเราก็ รู้สึกชอบกันมาหลายปี
อืม
เออค่ะ
ใช่ในฐานะแบบ
อืม
เออนั่นแหละแล้วพอเขาพูดอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบรู้สึกว่า
อืม
ถึงจุดหนึ่งที่เราต้องก้าวผ่านความกลัวของเราแล้ว
ก้าวข้ามผ่าน friend zone อะไรเงี้ย่
ใช ก้าว
อืม
ใช่ครับ
ตอนที่จูบกันนี่ยังเรียกว่าเป็น friend zone เหรอ
ก้าวข้ามผ่านแล้ว
เขาบอกว่ายังไม่ได้ขอเป็นทางการไง
แต่ว่ายังไม่คือแบบผ่าน friend zone
เป็น
แต่ว่ายังไม่ถึงแฟนโซน
อืม
อืม
อ่ะ
มากกว่าเพื่อนแต่ยังไม่ถึงแฟน
ใช่ทำไมเธอไม่รีบขอพี่ตะวัน
ก็ต้อง มากกว่าเพื่อนมันยังไม่ถึงแฟน
มันต้องรอเวลานิดนึงใช่ไหมมันต้องมากกว่าเพื่อนไปแป๊บหนึ่ง
รอโมเมนต์รอ moment ดีๆรอโอกาส
อืม
เหมือนฟังเขาแล้วเราก็รู้สึกด้วยเอาประสบการณ์ที่ผ่านมาแล้วก็ฟังเขาแล้วความรู้สึกมันก็จะออกมามัน
อืม
อืม
มีหลายความรู้สึกมากทั้งเสียใจทั้ง
อืม
อืม
เสียดายทั้งแบบทั้งรักแต่รักไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
พี่จะบอกว่าถ้าคนเราไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นเดี๋ยวจะแสดงไม่ได้ขนาดนี้
อืม
จริงรู้สึกกันไหม
ฮะ <laughs> รู้สึกในฐานะตัวละคร
ใช่รู้สึกในฐานะตอนเขารู้สึกจ่ริง
ใช
ปากแข็งนะเรา
อืม
ๆอืม
ถ้ารู้สึกแบบตัวละครจะไม่ขนาดนี้คือมันเนียนกริบเลยเข้าใจไหม
อืม
ฮะไม่งั้นเธอต้องรอรับรางวัลเลยมันเนียนขนาดนั้นไม่ได้คิดจริงๆเหรอ
หนูก็ดีใจที่มันเหมือนจริง
ออมเธอไม่คิดจริงๆใช่ไหมเธอบอกกับพี่
ไม่หนูก็ดีใจที่มันเหมือนจริง
สาบานไม่ได้คิด
หนูก็ดีใจที่มันเหมือนจริงอาจจะ
สาบานมาว่าไม่ได้คิดเลยมันคือการแสดงเท่านั้น
แต่มันก็แต่ปีด
พี่ยุทธเป็นบาริสต้าเหรอคะพี่ยุทธจะชงอะไรขนาดนั้นคะ
ชงมาก ไม่บอกว่า แบบมันต้องแบบในการที่เราเล่นละครแล้วมันออกมาเหมือนจริงเราก็ต้องแบบเวิร์กช็อปเยอะๆอะไรอย่างงี้ไง
อย่าท่านผู้ชมยังไม่สายเกินไปที่จะก้าวเข้ามาดู
อืม
และท่านจะรู้ว่ามันคือความบันเทิง
อืม
แบบที่เราไม่รู้ตัว
อืม
เอาจริงๆ
จริง
ตอนแรกพี่ก็คิดว่าไอ้ดูไปงั้นว่ะ
อืม
ตายแล้วตอนนี้ทุกวันศุกร์นัดใครไม่ได้เลย ฮะ
จริงไหมเนี่ย
จริงเปล่า
จริง
ถ้าพี่ยุทธพูดจริงเอาจะพูดอะไรบางอย่างออกมา
พูดจริง
ถ้างั้นทุกวันศุกร์รายงานพวกเราได้ไหมว่าพี่ยุทธดู
ฮะ
ถ้างั้นทุกวันศุกร์พี่ยุทธ รายงานพวกเราได้ไหมคะ
โทษนะแม้พี่จะเป็นเชื้อสายจีน แต่ไม่กล้าแสดงออกขนาดนั้นเข้าใจไหม
อ๋อโอเค
นึกดูสิ ไม่งั้นจะกลายเป็นว่าพี่จะกลายเป็น ทุกคืนวันศุกร์โพสต์อย่างบ้าคลั่งเลย
เพราะแบบเรามีแบบเราแบบเราดูเคร่งขรึมไงเราอาจจะดูแบบกรี๊ดไม่ได้เยอะใช่ไหม
อ้าว
VIP จะต้องไม่อยู่เกินระดับสายตา
เออ
ของบอดี้การ์ดคือเขาเป็นบอดี้การ์ดและเป็น VIP ใช่ไหมคะ
แล้ว
นั่นแหละอยากเห็นตรงนี้ ว่ามันต้องห่างระดับไหนคะ
นี่จริง อ๋อโอเค
ระดับนี้ไหมคะอย่างเงี้ย
ระดับไหนคะ
จริงๆสุดสายตาของพี่ตะวันมุมห้องนู่นเลยค่ะมุมห้องอัด ระดับ
สายตาไม่ค่อยดี
พี่ยุทธได้ดูฉากนี้ไหมคะ
นี่ก็ระดับ
ไม่บอก
นี่ดูตรงเนี้ยดูตรงเนี้ย
สายตา
เอาเลย
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
นี่ระดับสายตา
เร็วๆน้องไอร่า
อ่ะมา
ระดับสายตานี่มันเท่าไหร่เหรอคะ เท่านี้ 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 เห็นหนูอยู่ในสายตาบ้างหรือยังคะ
ชัดเลยค่ะ ชอบแกล้งพี่ ประมาณนี้
ประมาณนี้ค่ะ
พุ่มกับว่าไงคะ
ใครเขียนบทเนี่ย อาจจะขอมาใช้ในการรายงานข่าวสักนิดหนึ่ง
คืนนี้ใช่ก็
อืม
อุ้มไปแล้วเมื่ออาทิตย์
เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
ที่แล้วใช
ค่ะ
่
อาทิตย์นี้เราขี่หลังตอนไหนนะ ที่
ก็จะมีแบบพอเคลียร์ใจกันแล้วเราก็มีนัดกันไป
เอาอ่ะ
อ๋อตั้งแต่ตอนที่เป็นเด็กมัธยมเลย
ใช
อื่ม
อืม
แต่ไม่หนักนะคะสำหรับหนูคือสบาย
จริงเหรอ
อ่า
อืม
ไหน
ให้โอ้
อุ้ยกระโปรงอุ้มเท่านั้นไม่ได้อ่ะ
อุ้มแบบอุ้มผู้ชายอุ้มผู้หญิงเนี่ยได้ไหม
งั้นขี่หลังแทน
อย่างนี้เหรอ
ขี่หลังก็ลำบากไหม
ขี่หลังอ่ะ เดี๋ยวนะ
เฮ้ยถามความสมัครใจคนที่เขานอนก่อน
ยัง อ๋อหนู
ไอ้
ได้
นี่ฝ่ายจะขี่นี่พยายามจะเอาให้ได้ ถามคนตรงนี้ก่อนไหวไหม
เราไม่ได้หนักไง
ไหวค่ะไหว
ไหวใช่ไหมอ้าวเธอ
ได้
ให้พี่หลิงเลือก
ฮะ
ให้พี่หลิงเลือกเราได้หมด
เธอจะสะดวกหรือเปล่า
สะดวก เจ๊เจ๊ส้นสูงสะดวกหรือเปล่า
ได้หมด น้องดูไม่สะดวกขี่หลังเหรอ
เออขี่หลังก็ได้อะลองดู
อ่า ก็ไม่ได้
เพราะว่า
น้องเขาเบามากวันๆไม่ค่อยกินข้าวเลย
กล้องกว้าง
สะดวกปะ
เนี่ยหนึ่ง
เฮ้ยอ้าว
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
อันนี้อารมณ์ชัตเตอร์ว่ะ
เห็นไหมออมสบายจะตายหลิง
โดเบาๆ
ฮะ เบาจริงเหรอ
เอาจริงน้องเบาๆเอง
คุยกันอย่างนี้สัก5 ทีได้ไหม
ได้
ไม่ได้เขาใส่ส้นสูง
แล้วคือพี่บอดี้การ์ดพี่ตะวันใส่ส้นเข็มนะคะ
อ้าวลงเถอะเอาขยับขยับลง
ระวังนะ
ดีๆระวังลง
ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
ขอบคุณครับ
เจ็บเปล่า
ไม่เจ็บครับเจ็บไหม
อ้าว
โอเคไม่